รู้หรือเปล่าครับว่าเบื้องหลังเทคโนโลยีเจ๋งๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีรหัสลับทางคณิตศาสตร์ที่โคตรจะทรงพลังซ่อนอยู่ วันนี้แหละเราจะมาถอดรหัสหนึ่งในนั้นกัน นั่นก็คือเรื่องของปริพันธ์ครับ เอาง่ายๆเลยนะ เวลาออกไปวิ่งเนี่ย เคยสงสัยกันไหมว่าไอ้แอปในมือถือเนี่ยมันรู้ได้ยังไงว่าเราวิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้ว คือมันก็ไม่ได้มีสายวัดมาติดที่ตัวเราซะหน่อย นี่แหละครับ ปริศนาข้อแรกที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ โอเค มาดูกันให้ชัดๆ นะครับ สิ่งที่ จี พี เอส ในแอปมันบอกเราได้จริงๆ เนี่ยก็คือความเร็วณเสี้ยววินาทีนั้นๆ ย้ำว่าแค่ณเดี๋ยวนั้นเลยนะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายที่มันโชว์บนหน้าจอเราเนี่ยกลับเป็นระยะทางทั้งหมด เอะแล้วจากข้อมูลความเร็วที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเนี่ยมันแปลงร่างมาเป็นระยะทางรวมได้ยังไงกันล่ะ หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ มันก็คือการประกอบร่างนั่นเอง คือปกติแล้วเนี่ยเราจะมีข้อมูลเป็นแค่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมด แต่เป้าหมายของเราก็คือการเอาไอ้ชิ้นส่วนเล็กๆพวกนั้นน่ะมาต่อกันให้เป็นภาพใหญ่ที่สมบูรณ์ให้ได้ ใช่เลย เรามีข้อมูลของอัตราการเปลี่ยนแปลง ซึ่งในที่นี้ก็คือความเร็วของเราที่มันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้านั่นแหละ แต่สิ่งที่เราอยากรู้จริง ๆ คือผลรวมทั้งหมด หรือก็คือระยะทางทั้งหมดที่เราวิ่งมา นี่แหละคือโจทย์ใหญ่เลย ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับว่าเรามีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เล็กจิ๋วกองอยู่ตรงหน้าเป็นภูเขาเลย แต่ละชิ้นก็คือข้อมูลความเร็วณวินาทีนั้นๆ หน้าที่ของเราก็คือต้องเอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมาต่อกันให้กลายเป็นภาพที่สวยงาม หรือก็คือระยะทางทั้งหมดนั่นเอง และแน่นอนครับว่าในโลกของคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็มีเครื่องมือที่เหมือนกับว่าถูกสร้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย มันคือกุญแจวิเศษที่จะมาไขปริศนานี้ให้กับเรา สิ่งที่เราต้องการก็คือ กระบวนการอะไรสักอย่างที่สามารถรวมหรือสะสมความเร็วในแต่ละเสี้ยววินาที เพื่อสร้างมันกลับขึ้นมาเป็นระยะทางรวมทั้งหมดได้ และเครื่องมือที่ว่านั่นก็คือ ปริพันธ์ หรือที่หลายคนน่าจะคุ้นหูกันในชื่ออินทิกรัลนั่นเอง พูดง่ายๆเลยนะ มันคือสุดยอดเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่เอาไว้สำหรับรวมชิ้นส่วนที่เล็กมากๆ เล็กจนแทบมองไม่เห็น เพื่อหาปริมาณทั้งหมดออกมา มันคือเครื่องมือสำหรับประกอบร่างอย่างแท้จริงเลยครับ สิ่งที่มันเจ๋งมากๆ เกี่ยวกับปริพันธ์ก็คือ เราอาจจะมองว่ามันเป็นเหมือนปุ่มย้อนเวลาทางคณิตศาสตร์ก็ได้นะ คือถ้าเรารู้อัตราการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นความเร็ว ปริพันธ์จะพาเราย้อนรอยกลับไปหาจุดเริ่มต้น หรือก็คือระยะทางดั้งเดิมได้เลย และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่อยู่ในห้องเรียนเท่านั้นนะครับ เจ้าปริพันธ์นี่แหละที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ รอบตัวเราในแบบที่โอ้โหเราอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ดูตัวอย่างพวกนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบกราฟิกที่ใช้ปริพันธ์คำนวณพื้นที่ของรูปทรงแปลกๆ ไปจนถึงงานแอนิเมชันสามมิติที่ใช้มันสร้างปริมาตรของตัวละคร หรือแม้กระทั่งในงานวิศวกรรมที่ต้องแข็งแรงมากๆ อย่างการสร้างสะพาน ไปจนถึงการพยากรณ์อากาศที่ซับซ้อนสุดๆ ทั้งหมดนี้มีปริพันธ์เป็นฮีโร่อยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการเข้าใจเรื่องปริพันธ์เนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่การเรียนคณิตศาสตร์ไปงั้นๆนะครับ แต่มันเหมือนกับว่าเราได้แว่นตาอันใหม่มาใส่เลยทำให้เราเริ่มมองเห็นและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ถ้าเกิดว่าอนุพันธ์คือการหั่นของชิ้นใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อดูอัตราการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น การเอาระยะทางมาดูเพื่อหาความเร็ว ปริพันธ์ก็จะทำหน้าที่ตรงกันข้ามเป๊ะๆเลยครับ ก็คือการประกอบไอ้ชิ้นเล็กๆ นั่นแหละ กลับไปเป็นของชิ้นใหญ่เหมือนเดิม อย่างเช่น การรวมความเร็วกลับไปเป็นระยะทาง มันเป็นเหมือนคู่หูที่ทำงานตรงข้ามกันได้อย่างสมบูรณ์แบบสุดๆ ดังนั้นหัวใจสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนได้ไอเดียกลับไปก็คือ ปริพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่สูตรคำนวณที่ดูน่าเบื่อนะครับ แต่มันคือภาษาที่ทรงพลังมากๆ ที่ทั้งธรรมชาติและเทคโนโลยี ใช้เพื่ออธิบายโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และสุดท้ายนี้ขอทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้อย่างหนึ่งนะครับ ในเมื่อเราใช้ปริพันธ์เพื่อรวมข้อมูลในอดีตจนเห็นภาพรวมได้หมดแล้ว แล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ที่เราจะใช้หลักการเดียวกันนี้ เพื่อทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ